ขอให้มีการฉีดวัคซีนในกลุ่ม หกศูนย์แปด อย่างน้อย สี่ เข็มจ้ะแม่จ๋า สี่ เข็มนะคะ ถึงจะเอาอยู่ค่ะสำหรับวัคซีนโควิดนะคะ กลุ่ม หกศูนย์แปด นั่นก็คือกลุ่มคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผู้สูงวัยเนาะ แล้วก็กลุ่มคนท้อง รวมถึงคนที่มี เจ็ดโรคเรื้อรังเบาหวานความดันหัวใจโรคไตอะไรที่มันเป็นโรคที่มันสามารถมีอาการแทรกซ้อนได้นะคะ ต้องไปฉีดอย่างน้อย สี่ เข็ม ตอนนี้นะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นการฉีดวัคซีนในระบบ walk in นะคะ ก็คือสามารถไปฉีดที่สถานพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลใกล้บ้านรวมถึงรพสตค่ะ ที่เขาจะมีการเปิดบริการให้ฉีดวัคซีนนะคะ ดังนั้นค่ะ เริ่มได้ยินข่าวเนาะว่าโควิดมันเริ่มกลับมาระบาด คนใกล้ตัวที่รอดมาหลายๆซีซั่นเหมือนดิฉันเนี่ย ก็ติดในซีซั่นนี้แหละค่ะ สองขีดเน้นๆ